ที่จริง ชีวิตของ คนเราเนี่ยก็ ไม่ได้ต้องการอะไรมากนะ แต่พอเราเกิดมาเนี่ย ความ เกิดความแก่ความเจ็บความตายนะ อันนี้เป็นบรรทัดฐานพื้นฐาน เบสิกสำคัญที่เป็นของชีวิตเราจริงๆนะ นั้นชีวิตของคนเราชั่วชีวิตหนึ่ง ตั้งแต่เกิดยันตายนี่ นั้นสิ่งที่สำคัญจริงๆก็คือปัจจัยสี่ คือเรื่องอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญพื้นฐาน แต่ว่าที่คนเราต้องการมากเนี่ยก็เพราะว่าไป ปรุงแต่ง ในสิ่งเหล่านั้นเยอะ เพราะความต้องการเยอะก็แสวงหามาก แสวงหามากก็เป็นภาระที่เราต้องรักษามากเหมือนกัน ไม่มีก็ทุกข์หรือว่ามีมากก็ทุกข์อย่างนี้ ทั้งนั้นนี่ ทำยังไงเราถึงจะดำเนินชีวิตของเราให้เป็นปกติสุขได้ นั่นก็คือว่าเราได้ตระหนักถึง บทบาทแล้วก็ความสำคัญ ในการนำความ เรียบง่าย ความ ที่มันเป็นสิ่งบรรทัดพื้นฐานสำคัญในชีวิตเราแหละ นั่นความเกิดความแก่ความเจ็บความตายนี่ก็ เป็นสิ่งที่ คนเราต้องพบเจอนะ ซึ่งถ้าจะว่าไปแล้วเรื่องของวิถีชีวิต ของพระของนักบวชนี่ก็ อยู่ได้ด้วยการเกื้อกูลอาศัยกับสังคม ไม่ว่าจะเป็นสังคมพระหรือว่าสังคมโยมอย่างนี้ นั่นก็ควรที่จะ เกื้อกูลแล้วก็ ช่วยเหลือดูแลกัน ญาติโยมก็ดูแลทางด้านร่างกาย ปัจจัยสี่ พระก็ดูแลญาติโยมทางด้าน จิตใจ เรื่องของเป็นอาหารใจว่างั้นเถอะ ดังนั้นไป พูดคุยกับญาติโยมหลายๆคนในหมู่บ้านเวลาที่ไปเยี่ยม ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงแล้วก็ไปแต่ละครั้งมันก็ให้เราได้เรียนรู้ อะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งไปพูดคุยกับเด็กๆสอนธรรมะกับเด็กๆในโรงเรียนอย่างนี้ ก็จะได้รู้วิถีชีวิตของครอบครัวของพ่อแม่เขา บางคนก็ต้องปากกัดตีนถีบนะ รับจ้างรายวันไป บางคนก็ต้องทำอาชีพที่ตัวเองนั้นทำมาหากินอยู่นะ บางทีก็เลือกไม่ได้ จำเป็นต้อง ทำชีวิตทำเกี่ยวกับอาชีพ ที่มัน ลำบากในการดำเนินชีวิตอย่างนี้ นะซึ่งก็เป็นวิถีชีวิตนะ ดังนั้นเรื่องความเกื้อกูลของสังคมนี่ เป็นสิ่งที่ เราต้องทำไปคู่กัน อย่างเมื่อวานพูดให้โยมฟัง ในเรื่องของ ว่ามอง สังคมสังฆทาน ก็คือการให้กับสังคมนะ การให้กับสังคมในบริบทที่ว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันในช่วงเกิดแก่เจ็บตายนั่นแหละ เกิดก็ ดูแลกันในระดับหนึ่ง เจ็บป่วยก็ มีกองทุนในการที่จะ รักษา แก่ก็แก้ไขเยียวยาไป หรือว่า ถึงคลามวยมรณาตายไปก็ ดูแลกันอย่างนี้ จะมีสำนวนหนึ่งของคนสมัยก่อน ว่าคนตายขายคนเป็น มีการจัดมหรสพครบงานมี อะไรต่างๆสังคมชาวบ้านก็เป็นอย่างนั้นส่วนมากบางที ถ้าไปงานศพแล้วเจ้าภาพไม่ได้เลี้ยงดูปูเสือก็นินทากัน หรือว่าไม่เป็นตามประเพณี ซึ่งงานศพจากภาคอีสานนี่ที่อาตมาอยู่นี่รู้สึกว่าจะเป็นการสิ้นเปลืองมากนะ เป็นการสิ้นเปลืองมาก บางทีนี่ก็ต้อง มีมหรสพครบงานกันมีอะไรกัน บางทีก็ต้อง ฆ่าวัวฆ่าควายฆ่าหมูฆ่าไก่อะไรอย่างเนี้ย มันเป็นวิถีชีวิต อันนี้แค่คืองานงานหนึ่งนะไม่ต้องพูดถึงงานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นวิถีชีวิต ซึ่งบางทีมันก็ฟุ่มเฟือยจนเกินไป ถ้าคนมีก็ทำได้นะ แต่ถ้าคนไม่มีนี่ก็เป็นเรื่องลำบากแหละ ดังนั้นในสังคมวัดกับสังคม บ้านก็ควรที่จะเกื้อกูลกัน ควรที่จะ เป็นที่พึ่งซึ่งกันและกัน ไม่ได้ว่ามองเป็น คนอื่น ไม่ได้มองเป็นเหยื่อแต่ว่ามองเป็นญาติ มองเป็นญาติโยมนี่แหละ นั้นพระที่มาออกบวชนี่ก็ด้วยความที่ว่าตระหนักในความ ปรารถนาน้อยตรงนี้ โดยแค่ว่ามีปัจจัยสี่ ที่เราพอดูแลได้ พระมาอยู่วัดนี่ก็ต้องดูแลมากกว่าโยมอีกนะ อย่างโยมยังดูแลบ้านหลังเดียว แต่ว่าพระบางทีนี่ต้องดูแลทั้งทั่ววัดเลย ทั้งกุฏิที่พักอาคารสถานที่นั่นแหละ เพื่อให้มันเอื้อมันสะดวก ในการ มาใช้ประโยชน์มาใช้สอย บางทีการมาทำบุญก็ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่ปัจจัยอย่างเดียว บางทีเราทำด้วยแรงกายนี่แหละ นะ ตรงนี้ก็ พยายามที่จะรวบรวมพยายามที่จะ ทำให้วัดเป็น ของสังคม ไม่ใช่ว่าวัดนี่เป็นของใครคนใดคนหนึ่ง หรือว่ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ให้วัดนั้นเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ในการที่ว่าช่วยเหลือเกื้อกูล ในการที่ว่าดูแลกันในยามเจ็บไข้ได้ป่วย ยามไม่มียามลำบากอะไรอย่างนี้นะ นั่นก็จะเห็น เวลาที่ออกเยี่ยมญาติโยมในตำบลอย่างนี้ นะ บางครอบครัวก็ดูแลกันดีนะ บางครอบครัวลูกหลานก็ต้องออกไปทำมาหากินแหละ นั้นครอบครัวเขาเนี่ยจะมีอยู่3คนก็คือพ่อแม่ ลูกอย่างเนี้ย พ่อแม่ลูกก็คือสามหลักนี้ นั้นถ้า คนใดคนหนึ่งมาวัดนี่คนใดคนหนึ่งก็ต้องออกไปทำมาหากิน ถ้าคนใดคนหนึ่งออกไปมาหากินคนใดคนหนึ่งก็ ไปทำ หน้าที่อย่างอื่น อย่างนี้ ดังนั้นนี่ การร่วมแรงร่วมใจเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ บางทีถ้าเขาไม่ได้ตระหนักถึงคุณค่าที่เขาว่าเป็นผู้ปลูกปั้นลงมือสร้างใช้มา ก็เป็นเรื่องลำบากอยู่ เคยเข้าไปคุยกับ ท่านเจ้าอาวาส ในหมู่บ้านนะ ท่านก็ว่าก็จะประมาณนี้แหละคนมา วันพระวันอะไรในพรรษาก็จะ9คน10คน ถ้าเป็นนอกพรรษาก็9คน10คนเฉพาะวันพระใหญ่อะไรอย่างเนี้ย นะคนก็ ส่วนมากก็จะมาวัดกันก็แค่ช่วงที่เป็น งานประจำปีหรือว่าช่วงสำคัญนะ แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้มาอยู่วัดกัน เพราะว่าชาวบ้านนั้นก็ทำมาหากินกัน เลี้ยง ดูแลครอบครัว นะเพราะอะไรเพราะว่าการที่ ไป มุ่งแสวงหานั่นแหละ ถ้าคนที่มีเงินหน่อยก็ส่งลูกไปเรียนในอำเภอ ในตัวเมืองในตัวอำเภอ นะ ถ้าฐานะ ไม่ค่อยมีก็เรียนในหมู่บ้านนั่นแหละ ในหมู่บ้าน นะก็เป็นชุมชน ฉะนั้นนี่ การที่เราจะอยู่ให้มันเกื้อกูลกันอย่างนี้ก็ ต้องค่อยๆที่จะเติบโตไป ค่อยๆเติบโตไป วัดไหนที่ท่านทำมานานเป็นรูปแบบมานานอย่างนี้ อันนั้นก็ก่อให้เกิดประโยชน์ ทำให้เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไลฟ์สไตล์ของแต่ละวัดแต่ละพื้นที่นะ แต่ถ้าของเราเป็นวัดใหม่ขึ้นมาอย่างนี้มันก็ต้องอาศัยเวลานะ อาศัยเวลา 30 40 50 ปีนั่นแหละ จนเกิดความเชื่อถือ จนเขาเห็นพระเป็นลูกเป็นหลาน ขึ้นมา ให้มีความสำคัญว่าเป็นวัดของเขา เป็นที่ของเขาอย่างนี้ บางญาติโยมบางคนอันนี้ก็เริ่มมา ตามพระมาจากบิณฑบาต ก็พาลูกหลานมาถอนหญ้า มาตัดใบไม้ให้มา ทำความสะอาดมาล้างถ้วยล้างชามให้นะ อันนี้ก็ค่อยๆที่จะเริ่มปลูกฝังเข้ามานะดังนั้นนี่ เราก็ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างนี้แหละ นำวิถีชีวิตนี้มาใช้ วิถีชีวิตของความเรียบง่าย นะเป็นตัวอย่างของการอยู่ง่ายกินง่าย เพราะชีวิตคนเราเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากนะ อย่างเช่น เรื่องของอาหารอย่างนี้ อาหาร ถ้าเป็นวัดปฏิบัติทั่วไปก็คงบอกว่า ค่อยๆสำรวมในการกินการเคี้ยวการกลืนนั่นแหละ แต่ถ้าวิถีชีวิตชาวบ้านนี่เขาก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ เวลาที่เขาทานข้าวเขาก็ตั้งวงโสเหลกัน คือพูดคุยกันนั่นแหละ พอทานข้าวแล้วได้พูดนินทาคนโน้นคนนี้บ้างแล้วมันสนุกนะ มันเป็นสังคมอย่างนั้น อีกสังคมหนึ่ง เราก็จะไม่เห็นอย่างนี้นะ บางวัดถ้าเป็นวัดปฏิบัติก็ต้องทำอีกอย่างนึงถ้าเป็นวัดชาวบ้านอย่างเงี้ย ก็ต้องทำอีกอย่างนึงอย่างนี้แหละ บางทีมันก็ดูย้อนแย้งอยู่แต่ว่ามันก็อยู่ในสังคมนั่นแหละ มันต้องเข้าใจสังคม เข้าใจความเป็นอยู่ ดังนั้นนี่ การ แรงงานกับแรงเงินนี่ที่จริงแรงงานน่ะสำคัญกว่าแรงเงิน นะเพราะว่าแรงเงินเนี่ยมันทำได้ง่ายกว่าแรงงาน บางทีมีแรงงานมาเนี่ยมันก็ แรงงานของลูกของบ้างของสามีของภรรยาบ้างนี่มา ช่วยกันมาตัดหญ้ามาปัดกวาดมาทำความสะอาดอย่างนี้มันก็ตระหนัก ในสิ่งที่เขาได้ทำนะ ญาติโยมบางทีแถวนี้ก็มาช่วยกันอยู่ในช่วงมีคอร์สมีอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เรียกกันมา แรงงานผู้ชายมา 3-4 คนมาช่วยกันทำความสะอาดตัดหญ้าก็มีมานะ แต่นั่นเราต้องเข้าใจนะว่า ถ้าแรงงานที่ผู้ชายเข้ามาวัดก็แสดงว่าผู้หญิงเขาจะไม่ได้มา ผู้หญิงเขาก็ต้องไปดูแลวัวควายเขา ไปหาอาหารทำอาหารของเขาอย่างนั้น หรือถ้าโยมผู้หญิงมาอย่างเนี้ยโยมผู้ชายก็ต้องไปละไปดูแลครอบครัว ดูแลเป็นเสาหลักทำงานรับจ้างอะไรแล้ว นะดังนั้นนี่ วิธีของคนมันก็อยู่เกื้อกูลกันอย่างนี้แหละ นะบางคนนี่ต้องรีบไปแต่เช้า ขับมอไซค์สวนกันกับพระแทบทุกวัน นะบางทีก็ใส่บาตรหน้าบ้าน ใส่บาตรหน้าบ้านวันไหนไปกรีดยางแต่เช้านี่ก็ขับมอไซค์สวนกันกับพระ บางทีโยมเขาก็มาจอดมอไซค์ใส่บาตรมาดักรอใส่บาตรเพราะว่าเขาต้องรีบไปกรีดยางแต่เช้า เพื่อให้มันทันกับงานปริมาณงานที่เขาได้ ดังนั้นวิถีชีวิตของวัดกับบ้านนี่มันจึงเกื้อกูลกันอย่างนี้แหละ จะทำยังไงเราจะ ดึงศรัทธาญาติโยมเข้ามา ที่วัดได้อย่างนี้ก็ต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับเขานั่นแหละนะ อันหนึ่งอันเดียวกันกับเขา นั่นเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะมันต้องปลูกฝัง ตั้งแต่เด็กๆนั่นแหละ ไปให้เด็กๆทุกวันนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะไม่เหมือนสมัยแต่ พวกเรานะไม่เหมือนสมัยแต่ย้อนหลังไป 30-40 ปีอย่างนี้ มาเนี่ยเด็กรุ่นใหม่นี่ ก็จะมีลักษณะที่เปลี่ยนไป ความปลูกฝังความ การถูกเอาใจใส่ ต่อ คนในครอบครัว มีเวลาในการบอกสอนกันนะ อะไรมากสมัยก่อนเวลาทานข้าวก็ต้องทานข้าวพร้อมกันใช่ไหมล่ะ นั่งเป็นวงกันพ่อแม่ลูกกัน บางทีก็ใช้แก้วน้ำแก้วเดียวกันใช้กระบวยเขาเรียกกระบวย ทำมาจาก มะพร้าวกะลามะพร้าวใส่ด้าม เขาเรียกว่ากระบวย ทุกบ้านนี่จะมีน้ำตุ่มน้ำกระบวยนี่อยู่แทบทุกบ้านเลย นั้นคนไป บ้านไหนก็ทานได้ดื่มได้ มายุคหลังๆนี่แหละได้ซื้อน้ำอัดลม ซื้อน้ำอัดลมกินนะ น้ำอัดลมดื่ม สมัยก่อนนี่ยังจำได้เอารถเข็นไปเข็นเอาน้ำในหมู่บ้านมาใส่ตุ่ม เข็นไปน้ำใช้บ่อหนึ่งน้ำกินบ่อหนึ่งคนเขาก็จะรู้ เย็นมาก็ หาบ ครุน้ำนะ น้ำมีไม้คานแล้วก็มีคุสองใบนะมีถังสองใบ หาบคอนมาละไปอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จก็หาบมาใส่ตุ่มให้เรียบร้อยอย่างนี้ กลับมา จากโรงเรียนก็ไปตักน้ำ วิถีชีวิตอย่างนั้น นะมีตุ่มตักน้ำใส่ตุ่มให้เต็ม ภาพบรรยากาศเย็นๆมาก็ใต้ตะเกียง ตะเกียงน้ำมันก๊าซน้ำมันโซล่านะ ใต้ตะเกียงเอาใส่ใต้ตะเกียง ตั้งวงทานข้าวกัน อาหารก็ปรุงใหม่ๆนะ แกงหน่อไม้หอมๆแกงหน่อไม้ส้มนี่ ฝีมือแม่ฝีมือพี่สาวอย่างเงี้ย คนในครอบครัว มีข้าวปั้นมีข้าวเหนียวมานั่งใต้ตะเกียงกัน แล้วก็ล้อมวงกันทานข้าว 5-6 คนมันเป็นครอบครัว ที่เป็นครอบครัวใหญ่ ไม่ใช่ครอบครัวขยายเหมือนกับทุกวันนี้ ตอนเย็นก็พร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างนี้แหละ เสร็จก็เตรียมตัวเข้านอนทีนี้ ไปก็ให้พ่อเล่านิทานให้ฟัง ให้แม่เล่านิทานให้ฟังบางที พ่อแม่ก็ เราก็เป็นเครื่องนวด เหยียบขาวะ เหยียบขานวดแขนให้เหยียบขาให้ เหยียบขาเสร็จก็เล่านิทานให้ฟังแล้วก็นอนอย่างนี้นะ ช่วงหน้าหนาวก็ตุ้มผ้าห่มตื่นเช้าขึ้นมาก่อกองไฟ หมกเม็ดมะขามกิน หมกมันกินเอามันมาหมกไฟกิน จีข้าวจีกิน วิถีชีวิต ใส่ไข่จีข้าวจีใส่ไข่ทาไข่เนี่ยโอ้อาหารชั้นยอดเลย นั่นเนี่ยก็อยู่อย่างนั้นแหละไม่มีอะไรหรอกโทรศัพท์ก็ไม่มี ขนมก๊อบแก๊บก็ไม่มี มีก็อาหารชั้นลดอาหารเยอะแต่ก่อนผลไม้เยอะ หมักเล็บแมวหมักพี่พวนอย่างนี้นะหมักว่าหมักหวดข้าหมดนี่ อันนี้เป็นอาหารหมักย่างนี่ นะนมควายนะพี่พวนก็คือนมควายแดงๆนะ นั่นคืออาหารสมัยก่อนเด็กก็จะไม่มีแท็บเล็ตไม่มีโทรศัพท์มือถือ เหมือนทุกวันนี้หรอก ไปนี่ก็ตามพ่อแม่ไปในวัดเป็นที่มีงานบุญมานะ งานบุญมาชาวบ้านก็ไปร่วมกันในหมู่บ้านละ ใครมีมะพร้าวก็เอาไป ไปผ่ามะพร้าวไปคั้นกะทิ มีมันก็ไปขุดในป่านู่นขุดหัวมันหัวกอยมา ถ้าหัวกอยก็ต้องปาดปาดปาดเอาไปแช่น้ำคลองเนี่ย 2-3 วันให้มันพิษมันออกเนี่ย ทำเป็นกลอย ประเพณีฮีต12กลอง14หรือว่าช่วงออกพรรษาเงี้ยก็จะประเพณีบูชามารข้าวละ ก็คือเอาข้าวที่มันตั้งท้องนั่นแหละไป ตี 3 ตี 4ก็บูชามารข้าวข้าวตั้งท้อง ไปรวมกันที่วัดเนี่ย มีการละเล่นมีงานบุญอะไรต่างๆมา ชาวบ้านเขาก็ออกตังกันนะแต่ก่อนนี่จ้างหมอลำซิ่งหมอลำมูนี่ ถ้าหมู่บ้านไหนจ้างได้ เยอะก็เป็นหน้าเป็นตาของหมู่บ้านนั้นอย่างนี้ นะนั่นก็เป็นค่านิยมของเขา แต่ว่าความสนุกสนานอย่างนั้นบางทีก็เอาเงินมาทำอย่างอื่นดีกว่าอย่างนี้ เอามาตั้งเป็นกองทุน รักษา กองทุนในการเดินทางไปรักษาอะไรอย่างนี้นะ ก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปนั่นแหละนั่นวิถีชีวิตของคนนี่ มันจึงอยู่เกื้อกูลกันกับวัดคนกับวัดนี่ก็ขาดกันไม่ได้นะ วัดจะดี ก็เพราะญาติโยมแหละญาติโยมจะดีก็เพราะวัดนะ ดังนั้นนี่ก็มันเป็นวิถีชีวิตแหละ งั้นถ้าเราตระหนักอย่างนี้เราก็เอาไปใช้ในวิถีชีวิตของเรา วิถีชีวิตของปัจจัยสี่ที่ เราพึงมีพึงใช้สอยนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อาหารอย่างเงี้ยก็พิจารณา ที่มันเหมาะกับธาตุขันธ์ของเรา คนสมัยก่อนนี่ป่วยเยอะเพราะอะไรป่วยเยอะเพราะว่าทานแล้วบางที ไม่ได้ตระหนักเอาความอร่อยเป็นหลัก นะก็มีตามกินตามได้นั่นแหละ นะเมื่อวานไปตรวจสุขภาพมา อันนี้ก็ จะเป็นโรคเกาต์แล้วเขาว่า เกินแล้วค่ายูริกเกิน นะเพราะอะไรเพราะว่าชาวบ้านที่นี่อาหารเขาคืออะไรหน่อไม้ส่วนมาก แกงหน่อไม้ต้มหน่อไม้ยอดผักนั่นเนี่ยนะ เราก็เลือกกินไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เลือกกินไม่ได้ก็กินตามเขา บางทีก็เกิดเป็นโรคเป็นอะไรได้ นั่นก็คือวิถีนั่นแหละวิถีชีวิต ให้อยู่ด้วยความเรียบง่ายด้วยความเกื้อกูลกัน นั่นไม่ว่าจะ พระจะโยมจะบ้านจะวัดอย่างนี้ก็ ให้เป็นส่วนหนึ่งกัน นะแล้วก็เริ่มต้น ต้องเริ่มต้นที่ตัวเรานี่แหละก่อน นะฝึกหัดขัดเกลา นะ ดังนั้นก็ ให้ดำเนินชีวิตให้มัน ง่าย ให้มันงามให้มันง่ายนะ ให้มันงามให้มันง่ายให้มัน อยู่กันด้วยความ เบ่งบานแบ่งปัน เบิกบานแบ่งปัน อยู่ด้วยความแบ่งปันและความเบิกบานอันนั้นคือวิธีของพุทธะนั่น วิธีของพุทธเจ้าแนะนำไปใช้ ในชีวิตประจำวันของเรานะ นั่นก็ฝากพวกเราเอาไว้ นะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน